ก่อนทำเนี่ยแล้วก็จะมีปัญหาตรงรอยตรงหน้าผากรอยประสบการณ์มันก็จะเยอะเนาะแล้วก็ตรงรอยตีนกาอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอคุณหมอยกคิ้วขึ้นปุ๊บกับยกตาขึ้นปุ๊บปัญหาตรงเส้นหน้าผากเนี่ยคือหายไปเลยรอยรอยตีนกาก็จางลงก็จนเพื่อนทักอะค่ะว่าไปดึงหน้ามาเหรอสวัสดีค่ะชื่อนุชนะคะมาจากประเทศสวีเดนค่ะนุชทำยกคิ้วนะคะแล้วก็ทำตาบนนะคะอันนี้ก็ครบปีหนึ่งพอดีรู้สึกพอใจมากค่ะเพราะว่าพอทำกลับไปได้สองสองเดือนสามเดือนเพื่อนบอกทำอะไรมาสวยจังเลยดูหน้าดูเด็กลงเพื่อนบางคนเขาถามว่าดึงหน้ามาหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเปล่าไปทำคิ้วกับตามาแล้วมันก็ขึ้น <laughs> คือนุชมีปัญหาหนังตาบนเนี่ยคือไม่มีไขมันแต่ว่าหนังตาบนตกลงมาปิดตรงขอบตาข้างบนแล้วมันเหมือนกับว่าตาเราเนี่ยเป็นตาชั้นเดียวแล้วก็ดูมีอายุอะค่ะผู้หญิงเนาะเวลาเราแต่งหน้าเราทาอายแชโดว์อย่างเงี้ยมันก็ปิดไม่เห็นหรือว่าเรากรีดอายไลเนอร์อย่างเงี้ยมันไปปิดทับเลยมองไม่เห็นเลยหลังทำไปแล้วก็คือดีขึ้นมารู้สึกเลยว่าเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยแต่งง่ายขึ้นแล้วก็เราดูหน้าเราทุกวันในกระจกว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าในแต่ก่อนเราจะมองตาเราอันดับแรกเลยเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราเหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนกับปัญหาของเราใช่ป่ะแล้วหลังจากที่เราทำตาคือคือแบบคือตื่นขึ้นมาปุ๊บยังไม่ทันทำอะไรเลยรู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยคืออ่อนลงไปเป็นแบบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ทำไม่ได้มีอาการอะไรเลยก็คือบวมถามว่าบวมไหมแค่สามวันแรกก็คือแต่ว่าคุณหมอก็คือจะให้ยาไปทานหลังจากทำเสร็จแล้วก็มีเจลความเย็นไปประคบแค่แค่สามวันแรกนั่นแหละที่จะมีอาการบวมพอวันที่เจ็ดนั้นมาเอาไหมออกก็คือพอคุณหมอเอาไหมออกนี่คือแบบไม่มีรอยมีแต่รอยแดงๆเหมือนแบบมดกัด Energy Plastic Surgery Clinic